สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์โทเค็นนะฮะ ซึ่งเป็นหมาตัวหนึ่งนะที่อยู่ใน chain ของ เอ อาร์ บี ชื่อ ArbDoge AI นะ ก็อันนี้ผมต้องแจ้งคำเตือนของ Coin Market Cap ด้วยนะฮะ เพราะว่า Coin Market Cap เนี่ยได้แจ้งเตือนเอาไว้ว่าข้อมูลนะเขาพาดหัวไว้เลยนะ เจ้าของสัญญาเนี่ยอาจมีอำนาจแก้ไขภาษีธุรกรรมโปรดใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะ อันนี้สำคัญนะฮะ นี่ถือว่าเป็นข้อคำเตือนนะ อ่า อันนี้ก็ว่าไปสำหรับ อ่า คำเตือนที่อยู่บนพาดหัวของ Coin Market Cap เอ่อ เหรียญนี้นะ หรือ เอ ไอ Dog ตัวนี้เนี่ย มันเป็นเหรียญที่แสดงให้เราเห็นถึงความโฟโมในช่วงเปิดตลาดนะ แล้วก็เป็นบทเรียนรู้อย่างดีนะ ให้กับนักลงทุนด้วย ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีมาจะมีเหรียญเขาเรียกว่าพุ่งระดับ พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วหลายๆคนพอเห็นอย่างเงี้ยกระโดดเข้าเลยนะฮะ วิ่งกระโดดขึ้นรถเมล์เลยตอนมันวิ่งอะนะฮะ ก็จะเกิดอาการแบบนี้ฮะ นี่คือบทเรียนสำคัญ อ่า เหรียญเนี่ยที่มันเกิดใหม่ๆแล้วมันพุ่งอย่างเงี้ยเราอย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งตาม เพราะอะไรฮะ เพราะคุณดูนะ ถ้าเกิดคุณเข้าตั้งแต่เดือนเมษาใช่ไหมฮะ พฤษภาเมษาเนี่ย คุณจะติดยอดดอยอินทนนท์แบบเนี้ย กว่าจะได้ออกเนี่ยคุณเอ้ยอาจจะเป็นปีนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักลงทุนสายมูเรานะฮะ ถ้าเห็นเหรียญในลักษณะที่พุ่งพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้นิ่งเข้าไว้นะ เอามือตอกตะปูติดฝาโลงเอาไว้นะ จะได้ไม่ประมาทนะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะหลังจากนั้นมันจะเกิดอาการแบบนี้ฮะ นี่ นี่คืออาการหลังจากเหรียญมันหายโฟโม่แล้วนะ มันก็จะลากยาวแบบนี้ อ่ะ พอถึงตรงนี้เนี่ย เนี่ยในโซนเนี้ยนะฮะ ก็จะเป็นบทเรียนเหมือนบ้องอ่ะ บ้องก็ต้นปีก็เด้งแบบนี้แหละเนี่ย เหมือน เอ อาร์ บี อะไรเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย พอหลังจากนั้นมามันก็จะไซด์เวย์อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าลากมะม่วงนะ อย่างนี้แหละคือจุดที่เราควรเข้าทำนะ คือเราเห็นอย่างนี้เนี่ยมองเหล่ไปเลยว่าเออ มันไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วล่ะ เพราะมันลงมาตายรากมะม่วงแล้ว เราก็เก็บนะ พอเราเก็บเสร็จเนี่ยเราก็มาเก็บกินในช่วงที่มันขึ้นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยขนาดเอาง่ายๆนะมันไม่พุ่งนะ มันก็ยังขึ้นเนี่ยนะฮะ มันก็ยังขึ้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยเกณฑ์ดวงชะตาของ ArbDoge เนี่ย หรือ เอ ไอ Dog ที่มีหลายคนเสนอแนะให้ผมพยากรณ์เนี่ยนะฮะ ก็ ก็มันมีดวงดีอยู่ แล้วก็มีดวงร้ายอยู่พอสมควร ฉะนั้นก็ดูเอานะฮะ หนึ่งข้อคำเตือนนะฮะ นี่คือข้อคำเตือนนะ สองนะฮะ เอ่อ อาการของมันเนี่ยก็รากมะม่วงอะแหละ แล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่นะฮะ หลายคนก็ถือเอาไว้ หรือติดดอยอยู่ก็ให้รอใจเย็นๆสักประมาณสักครึ่งปีอะนะฮะ คุณจะหลุดดอยตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้โดยเปรียบเทียบกับเหรียญบ้องนะ เรามาดูนะฮะ โทเค็นตัวนี้เองเนี่ยเกิดขึ้นในเชนของ เอ อาร์ บี นะ ซึ่งนะฮะ ข้อสัญญาเนี่ยเขาเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม คือปีนี้เองนะ อันนี้คือวันเกิดเขานะ ปรากฏอยู่ในโค้ดนะฮะ ซึ่งกราฟเขาดูนะ อันนี้กราฟเขาเนี่ยมันดูเหมือน อ่า อันนี้เป็นกราฟ เขาเรียกว่ากราฟสามวัน กราฟสามวันเนี่ยมีแนวโน้มเนี่ยที่จะเด้งทะลุขึ้นแนวนี้นะโอกาสดีดขึ้นมาก็ค่อนข้างสูง เพราะว่ามันเลยจุดลากมะม่วงมานานมากแล้วนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่คิดจะเก็บนี่ก็พิจารณาให้รอบคอบหนึ่งข้อคำเตือนนะเพราะว่าเจ้าของสัญญาสามารถแก้ไขธุรกรรมได้นะสองราคามันน่าสนใจ High Risk High Return ฮะการลงทุนก็อย่างน้อยมันก็ดีกว่าหวยอะนะฮะเหมือนซื้อลอตเตอรี่แบบทิ้งยาวๆไว้นะฮะอันนี้มีแนวโน้มนะอ่ะเรามาดูที่ดวงนะอันนี้ก็ผูกดวงวันที่สิบเอ็ดเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไม่รู้นะฮะว่าเวลาเกิดไหนให้ผูกหกโมงเช้าเป็นเกณฑ์นะฮะคำพยากรณ์เกิดขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะอ่ะเรามาดูเขาเกิดราศีมีนนะ ราหูกำลังทับฮะนะฮะราหูล้วงทรัพย์ราหูมาทับ ถามว่าในอนาคตมีเกณฑ์ดีเกณฑ์ร้ายยังไงคือในดวงชะตานี้เนี่ยมาตรฐานราหูของเขาได้ตำแหน่งเล็กนะฮะคือ C บวกเท่านั้นกำลังไม่เยอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ล้มตึงเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะอันนี้สำคัญแต่มันมีดาวอยู่ดวงหนึ่งที่ทำให้พุ่งแรงคุณดูนะฮะตอนที่เขาเกิดเนี่ยเขามีอาทิตย์กุมดาวพฤหัสอยู่ มันเลยทำให้เกิดทรงในลักษณะนี้ในช่วงแรกนี่เห็นไหมดาวที่มีดาวพฤหัสนะฮะเข้าทำเนี่ยในช่วงตอนเกิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคือหนึ่งเกิดในช่วงอาทิตย์กุมดาวพฤหัสนะมันพุ่งช่วงแรกหลังจากนั้นมันตายซากเลยหลังจากนี้เนี่ยถ้าเขาจะพุ่งอีกเนี่ยจะต้องรอดาวใหญ่นะฮะเช่นราหูนะราหูเนี่ยจะจรต้องเสาเนี่ยในหลังแปดพฤษภาหกแปด อันนี้จดวันที่ไว้เลยนะฮะแปดพฤษภาหกแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิเอ่อยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้านะราหูจะมาทับพระเสาร์ แต่หลังจากนี้ล่ะนะฮะถ้าก่อนเนี่ยมันจะมีเกณฑ์อะไรมีเกณฑ์อังคารต้องศุกร์ฮะแต่อังคารเขาได้ C บวกเท่านั้นคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังเล็งพระศุกร์อยู่นะมีพระพุธได้ตำแหน่ง A บวกเป็นเกษตรนะอยู่ในราศีมิถุนฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ในช่วงนี้เนี่ยน่าสนใจเขาเรียกว่าเด้งสั้นนะเนี่ยมีเกณฑ์เด้งสั้นอยู่คือหนึ่งนะฮะอังคารนะฮะต้องศุกร์พุธต้องพุธต้องจันทร์ใช่ไหมฮะมันไม่มีดาวอื่นมาร่วมอีกสักคู่หนึ่งมันจะดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองหาดูซิคือพระศุกร์เนี่ยจะโคจรไปอยู่ในราศีธนูก็น่าจะเป็นต้นปีหน้านะส่วนอาทิตย์จะต้องพฤหัสไหมอาทิตย์เดินเลยมาแล้วถ้าทำก็ทำในลักษณะเอ่อตีโกนกันได้อะตีโกนกับอาทิตย์ก็พอกำลังได้เพราะว่าอาทิตย์เขาเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นประ กำลังไม่พอนะฉะนั้นเนี่ยการเด้งครั้งนี้อาจจะเด้งพอพอยิ้มยิ้มอ่ะนะพอยิ้มยิ้มอาจจะสูงมาแค่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้คุณก็วัดกำลังเอาตามกราฟแล้วกันนะฮะแต่ว่าถ้าจะเสี่ยงโชคระยะสั้นเนี่ยสมมติซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ก็โอเคนะเอออันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าหวังยาวๆเนี่ยคุณต้องรอราหูย้ายออกมานี่ก่อนนะฮะแปดพฤษภาหกแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าถามว่าสามสิบเมษายนปีหน้ามีดีไหมมี มีเกณฑ์อะไร ดาวพฤหัสนะฮะจะโคจรมาโดนพระศุกร์และโดนพระจันทร์เหมือนลัคนา คนโบราณไม่มีเวลาเกิดจะใช้จันทร์เป็นลัคนานะฮะฉะนั้นก็ถือว่ามะเร็งลัคนา มะเร็งลัคนาตรงนี้เนี่ยมันได้โยกหน้าของอาทิตย์นะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเป็นวรโคตรนวางอยู่ต่างหากแล้วเนี่ย ตำแหน่งใหญ่ นะฮะพอตำแหน่งใหญ่เนี่ยมันโดนจันทร์เนี่ยมันก็ให้ผลดีอยู่พอสมควรนะในดวงนี้เนี่ยมีดาวดีก็คือพระเสาร์นะ คือถ้าจะตายเนี่ยเหรียญนี้จะตายก็คือพระเสาร์นี่ไปทับอาทิตย์หลังสิบสามพฤษภาคมเอ่อสิบสามกพหกเก้าไปแล้วคุณต้องระวัง ฉะนั้นเนี่ยเก็บกินได้ก็หลังมีอยู่สองรอบนะสองรอบที่ ที่มีโอกาสดีก็จะเป็นช่วงหลังสามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาหกแปดถ้ากินสั้นเร็ววันก็คือปลายปีนี้นะไม่เกินกลางปีหน้าไอ้กลางมกราหน้านะอันนี้รอบแรก หลังสามสิบเมษายนอ่าสามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาหกแปดอันนี้รอบที่สอง แล้วก็แปดพฤษภาหกแปดถึง ถึงสิบสามกพหกเก้าก่อนพระเสาร์ย้ายพระเสาร์ย้ายมาทับเนี่ยมันอาจจะตึงตังได้พอสมควรนะฮะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อยเพราะพระเสาร์เขาใหญ่นะพระเสาร์เขาเป็น A บวกดาวพฤหัส A บวกพระพุธเป็น A บวกราหูเป็น C บวกนะอังคารเป็น C บวกนะมาตรฐานได้แค่นี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลุ้นกันแบบยาวๆแล้วก็ลงทุนอย่างระวังใช้เงินที่เสียได้นะคือเสียไปก็ไม่เสียดายนะได้มาก็ถือว่าเป็นโชคนะฮะถือว่าเป็นโชคดีสำหรับคนที่ลงทุนนะอันนี้เป็นข้อควรระวังที่ผมเตือนไว้ประกอบกับตัว CoinMarketCap เองก็ขึ้นคำเตือนเอาไว้ในการลงทุนฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงสำหรับเหรียญนี้นะฮะก็ ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคนะถ้าเกิดมันตัดศูนย์ได้สักสามตัวคุณก็ดีใจแล้วมั้งฮะหรือแค่ตัวเดียวคุณก็ดีใจแล้วนะเพราะว่าลงทุนร้อยได้พันใช่ไหมลงทุนพันได้หมื่นลงทุนหมื่นได้แสน แต่ถ้าลงทุนแสนได้ล้านนี่ก็เสี่ยงเกินไปนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เอาลงทุนเท่าที่คุณรับความเสี่ยงไหวนะนี่ก็เป็นข้อคำเตือนที่เตือนกันเอาไว้นะฮะอ่า